มาค่ะทุกคน อยากบอกว่าเมนูมื้อนี้เด้อทุกคนเด้อ ได้มาอย่างทุลักทุเลนะคะ อืม หน่อไม้อันดับแรกเลย หน่อไม้ที่ไปขุด เออ บุกแม่น <laughs> ทุกคน หน่อไม้ที่ไป ไปหามาด้วยความลำบากด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วค่ะทุกคน เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ ซึ่ง ไม่ได้เอาไป เอ่อ ผัด ไม่ได้เอาไปแกง หรือว่าไม่ได้เอาไปหมกไปห่อหมกอะไรนะคะทุกคน เอามาต้มแล้วก็จะมากินกับส้มตำแล้วก็ ผักบุ้ง ที่เอาอยู่ตรงสระหลังบ้านนะคะทุกคนก็ได้มาด้วยความยากลำบากค่ะทุกคน ลงเก็บ เอ่อ เองที่สระเลยนะคะ มาค่ะ มากินกันนะคะทุกคน กินกับส้มตำค่ะทุกคน อร่อย หน่อไม้ฝนจะต้ม ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง คำใหญ่ๆเลยเนาะทุกคนเนาะ อืม ผักบุ้งนี่ล้างดีแล้วเด้อ ล้างดี รับรองว่าสะอาดแน่นอน เอาข้าวเหนียว ตุ้ยลงไปเลย อืม กุนเชียงค่ะ หน่อไม้ หวาน อร่อยทุกคน เผ็ดนิดนึงแต่ก็แซ่บ อืม อืม